หลายเลยเนาะหมักซีดา
ไม่น้อย
เออคักอะไรเออ ป้า
สวัสดีจ้าปะลุง
พี่น้องอยู่ข้างเฮือนเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
สิดาเนี่ยบ่มีนอน
บ่มี
แต่มันสุกแห้งพูดแบบไม่หล่นมันจะมีนอน
อืมอืม
ยังบ่มี โอ้ยเลยเรากินแต่ในมันหมักเหิม
นายมันอยากกิน
วันเรากินแต่ในยำแน่
กยาเราเราเถ่าแล้วเราปาดออกแล้วใส่ติ่งเราเหลือแต่แค่นั้นยังไม่ได้ปาดใส่ติ่งเนาะพี่น้อง
บ่ได้กินใน
อืมเดี๋ยวไปกินในมันบัดปาดใส่ติ่งเลย ซัมมโนกับผมมีแพงๆได้เท่าไงวันนี้มีเงิน พาจะไปผ่าตัดเลย
แต่เก่ากินเนื้อตอนยังบ่หิว
อืม เนาะ เป็น ในมันมันเป็นใส่ติ่งเขาบอก คักอะไรเนาะ
เนื้อบักหลาย
ข้างบ้านเขานี่พี่น้องเอ้ย หลายแท้หลายว่า
หล่นกินก็บักหลาย
เงียบเนาะเฮือนอ้นไงเนาะกินฮอดอันน้องเมฆเนาะผู้เถื่อกระเลนไปเลนมาเนาะทองเนาะ เงียบเงียบเงาๆพี่น้องเอ้ยไม่น้องกัน
แต่เก่าหาโอ้ยลูก
อืมแต่ก่อนอ่านซื้อหน่อยนะ น้ำก้อนบ้างฮะ อีคิงพร้อมเนาะ
อะไรมือทนกันดังครับมันก็บ่เงียบ
เออ <laughs> ดังขับมันน่ะ เสียงเว้า
โล่งหมดเลยขับมาเลย
ห้องลูกมันได้รักษาวกอ่ะ
หมอเห็นแล้ว
ที่หาแป้งเราเนาะ
สิดาเป็นหนาลูก
เรามากินบอก
มาขึ้นแล้วกัน ทำหมอไม่ทำหมอกลับมาใช่ไหมไม่ทำหมอกิน
ป้าตอนนี้ เออเออไอหมอนแห้งนี่ หมักแล้วเราหมัก ไม่ได้ล่วงลงดินตีอืม
เอาเรื่องราวไปเรื่องงานไม่หรอกจะ เด็ดใจเด็ดใจ
เออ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 ดีดีดี
มันมีกระโจมเลย
อืมว้าว หมากที่ได้เนี่ยวิตามินซีสูงกว่าหมูหมดฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ กินโลดทำไง มันของธรรมชาติ
ห่อ ห่อเขาพันแล้วนะ
เอาเข้าไปพวกนี้เนาะ อืม เรือแต่อัน ออโต้อยู่เพื่อนเนาะ
ไม่เป็นไร เนี่ยไปก็ยังไรเลย อ่อนนะ
เอาไปฮะ โอ้เจ้านำ เดี๋ยวเอาลงไป ไปแล้วเลย แล้วเรากินมันก็จะดีใจหรอกเนาะ
แบ่งไปคำหนึ่ง
อืม ก็ไปเอาไอ้เจ้าเจ้า เรือลายพอเลย
ว่าเอา
อืม
มาเติบ
อืมเรือลาย
มากินใบของให้เอามากิน
วิตามินซีสูงนะ เขาเมาน้ำ ไอ้พ้นหาหอย หอยเชอรี่หัน หน้าหนังหนัง ลบเอา เอาหัวมันมากินยำที่ว่า
ถ้าบุมีหอยกับมัน
ฮะ
บุมีหอยกับมัน เรายันบุมีแดดก็ได้
ตอนมันหมดแล้วมัน
มาเอา
คอยว่าสั้นคอยว่า เออว่ามา โอ้ตะนี่เลยว่ะ
ไปแล้วเป็นคนตัด
อืม
แต่เป็นผัวมันจะงาม
เนาะ
มันมีใบธรรมชาติ
มะขามหมักเนาะ เอาไปหวานมาอยู่กันพอครับ
แล้วรสชาติที่มาสดนะ
เนาะ พอแล้วจะอิ่มแล้วท้องครับ
กินอยู่ต้นเลย
วิตามินซีสูงเนอะ กินรส ฝรั่งเนี่ย ตั้งแต่เอิ่นฝรั่งเนอะ คนลาวเลย
เรื่อง
บักซีดา เนาะพี่น้องเนาะ ไปกินนายมันเด็ดขาดแล้วท้องนะคนบนนี้เงินหักษาเจ้าได้ จะเจ็บเป็นเอ็นอุ่นไหมอืม มันไผ่นะมันยัง
น้องลูกเลยมากินใจมันมันหวาน
ได้ เป็นใส่ติ่งมาแล้วเจ็บได้ท้องเลยผ่าตัดได้ ยากได้เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อนอ้นก็เงียบเงียบมันมีคนอยู่จำได้หาข้าหน้าก็พอเห็นเวียกแล้ว เงียบเงาเงาในใดแนวหนึ่งเนาะ
เมื่อเช้านี้เปลี่ยนผ้าอนามัยสองเทื่อ
โอ้ มันเศร้าหน่อยได้ แห้งขนาดมันบ่เลือดนะ
มันออก
เดี๋ยวก็สัตว์ สัตว์นี่แห้งแห้งสูงกว่าเก่าอยู่แล้วทองไงบัดนี้ เออ จะไปโลเลได้เขาข่มขืนมึงได้ลูกมากูตีมึงคาลากน้ำก็ได้มึง ตีลากน้ำเนี่ยเนาะพี่น้อง
แต่ไปใช้ก็มีแต่ประชาชนกลับมานี่แหละ
อืม เอออันอะไรกันยังวะ เมื่อบ้านคือกัน บ่นอนนั่นโลเลเขาจะข่มขืนตัวเองเขาน่ะบ่ได้ฮู้ที่ฮู้แดนใหญ่ล่าเนาะ เขาบ่ได้บอกเราบ่สั่นว่านอนนะ อืม
เราคิดว่าสิบ่มีหยังนะก็บ่ฮู้กัน
ไอ้น่ะเขาบ่กล้าดอกนอนทอง มันบอก เขาก็ฮู้มันนะเป็น บอก
บ่เบื่อ มันเหิมเลย
เออเมื่อไหร่น่ะ เลือดออกมาแห้งขนาดนั้นบอก ผ่าน้ำไม้ห่อไว้ดีๆแล้วเมี่ยนมัดดีแล้ว
เอาดีๆละ เอาแล้วเขาจะใช้ถุงยางเมียด
อืม ตอนแรงเลยอันนาเด้อจะจัดการเด้อ เผาแล้วก็ยื่นอันเผาหาพื้นหาขี้เหงื่อเนี่ยมันลุกๆเพิงมันลุกมันใหม่หมดเลยเด้อ
คอยล้างเลือดในห้องน้ำกับคอยเทแผบใส่น้ำ
เออบ่ให้มันคาวเออแม่นแม่นแม่น
มันตอง
เข้าห้องน้ำดุเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเหี่ยวดุมันบอก
ไป เด้อ
หาและมันมันบีบในนี่เนาะ มันเจ็บท้องน้อยมันบอก
เฮียก็บ่ได้เยอะแยะไปอะไร
เออเหี่ยวก็ยึดยึดดึงเออที่แท้นะมัน บ่ได้แม่นปวดเหี่ยวเฮา
แบบเขาปวด
ปวดเลือดเฮาออกแล้วเฮาทรมานยามหนาวแห้งกระเต็ก มันสิปวดแล้วก็เฮ็ด คือเฮานี่ปวดเหี่ยวเนาะ เหี่ยวแล้วบ่ได้มีเหี่ยวบัดนี้ค่ะ
มีแต่เลือดออก
มีแต่เลือดออกแม่นละว่ะ
เด้อ
อ่าก็ล้างดีๆเด้อล้างสะอาดสะอ้างแล้วหาแพรปลาเหี่ยวแล้วเฮาอันเลือดออกแล้วเฮาล้างแล้วล้างน้ำลงใส่แผบแล้วเอาแผบลงใส่กระโถแล้วแล้วเฮาเสร็จเสร็จให้มันแห้งแล้วจังอันดึงสลิปขึ้นมันจังแบบมันบ่เปียกมันบ่แสะมันบ่อับมันบ่ติดเสื้อลาเสื้อโลกเข้าใจบ่ที่สอนเจ้าอันนั้นแหละ ต้องให้นั่นได้ต้อง บ่ได้กันจัน อยู่ยากมันแสบได้เนาะแม่นบอก มันเปียกมันแสบเป็นผู้หญิงเนี่ยแบบนี้ทรมานที่ตายท้องเอ้ยเป็นผู้หญิง เดี๋ยวอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงจะเป็นแม่นยังกระเตก อารมณ์หงุดหงิด เดี๋ยวให้คนเป็นประสาทย้อนไปเนาะ อืมมึงยังบ่ทันถือจะน้อยมึงก็เป็นคือกูนี่กูสอนมึงไว้กูจะบอกมึงไว้ฟังความกู คือเขาผู้ชายเขาผู้ชายเขาเป็นยังไงเขา เอาผู้หญิงเขาหลับคอแล้ว มีลูกให้ก็ได้
มันทรมานค่ะ
โอ้ย
อืม
ผมอยากว่ามันอุ้มลูกน้อยฮะ
ยังทรมานกว่าเลือดออก
เรื่องการเอาผัวเอาหยังบ่เฝ้าคิดดอก หาเงินไว้ก่อนหาเงินมีดินมีเฮือน ผัวน่ะมันแล่นมาเองดอกเฮาก็ต้องหาคนที่เลี้ยงเฮาได้เนาะพี่น้องเนาะ หาคนที่คุ้มครองเฮาได้ แล้วก็ หาคนที่ดุมันขยันเพียรอยากเฮ็ดอยากสร้างอยากสาอีหลีบ่แม่นมานั่งสูบยากินเหล้าเมาสุราเฮะฮะฮะบ่เอาได้เนาะทองเนาะ อืมเขาสิเบิ่งให้ดอกเขาก็ผ่านประสบการณ์ไปเขาก็ซ้ำแม่ผู้หนึ่งเขาก็จะรู้จักดอกผู้ใดเป็นอันใดนั่น แม่นบ่คือน้องนัดแล้วออกบ่เฮือน อืมเราก็เป็นผู้หญิงที่ว่า อยู่ในโอวาทพ่อแม่อยู่พี่น้องเอ้ยหากหากอนาคตข้างหน้านี่เฮายังเว้าบ่ทันได้เด้อพี่น้องเด้อเฮาก็ยังเว้าบ่ทันได้บ่แม่นสิว่าเออลูกข่อยดี perfect ทุกอย่างบ่แม่นได้พี่น้องเอ้ย ดีนะสุบันนี่เดียวนี้เราฟังความพ่อแม่นะเดี๋ยวนี้แต่แต่อนาคตคอยบ่เผาคิด เพราะว่าเฮายังบ่ทันส่องบ่เห็นเนาะทองอันทองคือกันนี่ คืออยู่ร่วมข่อยดีๆอันอยู่ในโอวาทอยู่นะเดี๋ยวนี้แต่ว่าเว้าถึงว่าอนาคตข้างหน้าเฮายังบ่ทันฮู้ อันว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้นเนาะทอง มักผู้บ่าวหันมักได้บ่ได้ห้าม เออห้ามเขาก็ห้ามบ่ได้ มักได้ลมได้แต่ว่า ลมได้มักได้ ให้เฮาเห็นในสายตาเฮาฮู้ว่าคบผู้นั้นเด้อเว้ยแม่น้อยเฮาคบกับผู้นี้อยู่เฮือนอยู่ไสพ่อแม่เป็นแนวใดเฮ็ดเวียกหยังดีบ่มาหามาสู่กันมาลมกันบ่แม่นสิไปลักลมผัวเขาคือดังกัน <laughs> เนาะบ่เอาได้ทองเอ้ยเว้นเด้อคันผัวเขา ไปสอนหัวมันได้นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ต้นทองมา
บอกสอนเราเราใหญ่แล้วเราเป็นผู้สาวแล้ว อีกสามปีข้างหน้านี่ก็เต็มโตแล้วนี่นี่ก็สิบห้าปีนี่ เนาะ อืมสิบห้าปีเลย สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดก็วุฒิภาวะแล้วบัดนี้ฮะรู้ล่วงวุฒิภาวะแล้วบัดนี้ฮะ แล้วก็ไปหาเงินได้อีกสามปีข้างหน้า เดี๋ยวนี้นั่นหาขายค้าขายยำข่อยก่อน เอาอยากห่อยขนมเวียดขนมแก้วตู้กระย่างนั่นเนาะทองเนาะ
คือว่าเดินเดินไปเกิดคือว่า
ย่าง
เพราะอันอันครูว่ามีอยู่ในหมู่บัตรสักยา
มีบอก
มาสักยาวัคซีนนั่น
เออไปเอามาเบิ่งดูไปไปไปเขาเอามาเบิ่งไป
มาสักยาวัคซีน
อลีบ่
สักไปสองเข็ม
ห่าน ไปเอามาเบิ่งไปเอามาเบิ่งซะ อันนี้บ่ทอง มีวันเดือนปีเกิดเด้อ นางเด้อเด้อ นางขันทอง นางขันทองเลยสิจะเอ้าแม่ก็ซื้อขันแหละ
นะซื้อนำ นะ ซื้ออันซื้อ
นางทองมีนามสกุลนำเด้อพี่น้องเด้ออันซื้อคนน่ะนางขันทองบ่ได้ได้แม่ก็ซื้อขันเลยเด้ บ่เอาบ่เอาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เนี่ย
พอ
นางขันทอง มาอย่างพงป้าพงศักดิ์ <laughs> นามสกุลพงศักดิ์อีก นามสกุลพงศักดิ์อีกพี่น้อง
มาซื้อซื้อซื้อยิ่งพอค่ะทางความครู
วันเดือนปีเกิดนั่นนั่นวันที่สิบเอ็ด เออ อัน วันที่สิบสองเดือนสิบเอ็ด เลยมาเออเดือนหน้าในทองเดือนสิบเอ็ดนี่ สองพันสิบสี่ได้นางทองเราเกิดนะพี่น้อง วันเดือนปีเกิดเราหู้เลยเด้อพี่น้องเด้อนี่แม่นแท้บ่แหละทอง
นั่นนะ
เพิ่นเอามาใส่เอา
สำมะโนครัว
เพิ่นเอามาแต่อันเออ
ครอบใส่อันปึ้มแล้วเจี้ยแล้วก็เอาไป
ไปขอสมโนครัวคืนเด้อ อ่านบอก
บอกละ
เออค่อยสิพาไปบอกกล้าเนาะเดี๋ยวค่อยไปขอให้ บ่ยากดอก
อันผู้กอบแล้วคอยเอาไปห้องหมอห้องหมอเขาจดใส่อันนี้บัตร
ที่อยู่
บัตรอันนี้ให้
แม่นบ่แม่นบ่เนาะ มันแม่นความจริงบ่ล่ะครับของเพิ่นบอกอะไรแน่
ครูจดอันแบบก๊อปก๊อปใส่ปึ้มแล้วให้อันพยาบาลเพิ่นจดใส่ในนี้
เออ สองพันสิบสี่ใดเพิ่นเกิดนั่น อันนี้ก็สองพันสิบสี่ บอกว่าสิบปีสิบปีไปล่วงประจำเดือนเลย เออ อันนี้สองพันสิบสี่เนาะนี่เนาะ สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่นะบ่ตึก สิบปีมันแม่นที่ได้สิบปีเป็นประจำเดือน
เหมือนสิบปีตั้งแต่นั้น
เออขอแต่พันเก้าร้อยมันเขาเกิดนี่เด้ อืมพันเก้าร้อยเขาเกิดนั่นบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเราเขียนเอาห่าวได้ห่าวเขียนซื่อๆท้องบ่แม่นความจริงนี่ บ่แม่นนี่ วันที่เช้าอย่างนี้ออกเลย หมอบ่แม่นท้องนี่ นี่สองพันสิบสองนี่ เขาซักยาสองพันสิบสอง สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ เพิ่นเขียนบทถือ นางทองสิบปีว่ะสิบปีหักเม่นมาอะไรมันเป็นแม่น เราเฮ็ดบ่ถือเราเขียนมั่วไปให้ซื้อๆนี่อ่านเนาะอ่านวันเดือนปีเกิดนี่ต้องเอ้ย เอาสิบปีสิล่วงบ่ประจำเดือนค่ะถามเขาแน่ น้องลุงนั่นสิบปีนั่น อันนั้นสิบปีเขาห้องนะพี่น้องเอ้ยไอติมสิบปีนะไอติมนะ เจ้าน่ะสิบสี่ปี เจ้า เกิดอยู่อันอันยังสองพันสิบ เออสองพันสิบนางนางทองเกิดนี่
ไปทำทำมันควรครูไหม
อืมสมโนครัวหัน บางเทื่อพ่อเจ้าเฮ็ดผิดใส่ว่าสิบปีนะมันมันบ่ล่วงประจำเดือนจักเทื่อเด็กน้อยสิบปีนะบ่มีดอกเนาะพี่น้องเนาะ
ถามนักครูถ้าบ่มีนักครูก็มาถามพยาบาลอยู่บ้าน
อยู่บ้านเจ้าแรกมีอยู่บ้านเจ้าเนาะ อืมเพิ่นใส่ให้โลโลเลเลอันนี้บ่แม่นท้องเอาไว้เลยเด้ออันนี้เด้อบ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้วค่อยว่านางทองนี่เกิดอยู่วันสองพันสิบหรือว่าสองพันสิบเอ็ดประมาณนี้ อืมเจ้านั้นเลยจังได้สิบสี่ปี แม่นบอกพี่น้องเนาะ
หากอันนั้นนะครู
มันไปถามมายิก
นะครูเขียนให้ตอนข่อยยังอัน
บ่แม่นเจ้าสิบปีเขาสิไปประจำเดือนบ่สั่นนมเขาสิบักใหญ่บ่สั่นนมจังขึ้นบ่สั่น
อยู่
น้องลุงได้ขึ้นบ่ไอติมได้สิบปีนั่นนั่นเขาสิบปีจริงน่ะ
ไอติมหากลางคืน
เออ
ไอติมหาซีอันเริ่มแบบอันนั้น
สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้ามึงได้สิลบมันก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอาลาไปก็เด้อคลิปนี้เด้อพี่น้องกำลังเว้าเรื่องอายุของนางทองก่อนนี่เพิ่นเขียนให้ผิดเด้อพี่น้องเด้อ